พี่น้อง ลอบ ลอบ ดูตัวแรกนี่วางง่ายๆ อย่างนี้เลยนะ ตรงโล่งนี่เลย โอ้ กี่ตัว สามตัว เป็นไงครับ มาดูตัวที่สองครับ อันที่สอง วางไว้โล่งๆ นี่แหละ โอ้ ติด เห็นไหม ตัวหนึ่งครับ มาดูอันที่สามกัน ข้างป่า ถูกไหม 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 โอ้ สองตัว นี่ครับ สองตัว มาดูอันที่สี่อีก จะหมานอีกไหมตัวนี้ ตัวนี้น่าจะไม่หมาน ไม่หมานครับ แห้วแล้วตัวหนึ่ง อันที่ห้า น่าจะ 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 โอ้ย ไม่แห้ว แห้วหรือไม่แห้ว โอ้ย แห้ว โอ้ ไม่แห้ว ได้ตัวหนึ่ง โอ้ เกือบหลุด ได้ตัวหนึ่งอยู่ นู่นตัวน้อย เอามาดูตัวนี้อีก ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้เป็นไง โอ้ ตัวใหญ่ด้วยนี่ ถูกตัวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ อยู่ใกล้ป่าเขาเลยนี่ ทำเลสวยกว่าเขาจะติดกี่ตัวนี่ โอ้ ติดตัวเดียว สองตัว มองไม่เห็นเมื่อกี้ นี่สองตัว โอ้ ตัวนี้ทำไมแห้วอะ วันนี้ได้ 1 กิโลกว่าครับ กิโลละ 100 เด้อพี่น้อง